ยากไหมครับสำหรับเด็กที่แบบอายุ 14-15 ต้องมาหัดทำโรตี
ยากนิดหนึ่งฝึกตีแล้วก็ฝึกผสมแป้ง
พอได้เงินมารู้สึกยังไง
ดีใจก็เอาไปให้ยาย
ทำงานด้วยเรียนไปด้วย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็สู้ค่ะ
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรี เพื่อรู้จักน้องหะดิสและน้องใบเตยสองพี่น้องยอดกตัญญูสู้เพื่อยาย น้องทั้งสองไม่เพียงสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างพ่อแม่ไป แต่น้องยังต้องทำหน้าที่เสาหลักแทนทั้งที่อยู่ในวัยเรียน และยังต้องพลัดพรากกับน้องอีกสองคนที่มีผู้ใจบุญรับไปอุปการะ ซึ่งฮาดิสและใบเตยเลือกที่จะไม่ไปสบายเหมือนน้องๆ แต่เลือกที่จะอยู่ดูแลยายที่เขารัก ทั้งที่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความยากลำบาก เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ
ผมเด็กชายสุเทพสวัสดีครับชื่อเล่นชื่อฮาดินครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้อายุ15
ครอบครัวของฮาดิสมีสมาชิกครอบครัวมีใครบ้างครับ
มียายมีผมมีใบเตยบัวตองมีนา
4 คนแล้วคุณยายคนเป็น5 คน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
พ่อแม่เสียแล้วครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ใครเสียก่อนกันลูก
พ่อค่ะ พ่อเสีย 4 ปีที่แล้วค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
เสีย 6 เดือนที่แล้วค่ะ ก่อนพ่อเสีย พ่อเป็นเสาหลักค่ะ พ่อทำงานรับจ้างค่ะ รับจ้างก่อสร้างอะไรงี้ แต่ว่าแม่ก็ขายลูกชิ้น
แล้ว พอคุณพ่อเสียแต่คุณแม่ก็เป็นเสาหลักคนเดียวเลย
ค่ะ
ตอนนั้นความเป็นอยู่ยากลำบากมากไม่ลูกวันที่เราขาดคุณพ่อไป
ลำบากอยู่ค่ะ หนูก็ไปรับจ้างทำงานที่ร้าน 20 ค่ะ 8 โมงถึง 6 โมงเย็น
ทำหน้าที่อะไรลูก
ปัดกวาดแล้วก็บริการลูกค้า
ขายของร้าน20 บาทเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อ้าวแล้วหนูไม่ต้องไปโรงเรียนเหรอลูก
ปิดเทอมค่ะช่วงนั้น
อ๋อรายได้ไว้วันเท่าไหร่ลูก
100 บาท
แล้วพี่ฮาดีนะครับตอนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นเขาก็ไปทำกับหนูค่ะ
ฮาดิสและใบเตยเริ่มช่วยแม่ทำงานหารายได้ตั้งแต่พ่อป่วย กระทั่งพ่อเสียไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ขณะที่แม่เป็นเสาหลักได้ไม่นานก็เริ่มป่วยเช่นกัน ทำให้ลูกๆต้องทำงานหนักมากขึ้น
ช่วงที่คุณแม่เริ่มป่วยเป็นยังไงบ้างตอนนั้นสองพี่น้องเราต้องทำอะไรครับ
แยกกันทำงานค่ะ หนูตอนที่หนูทำงานร้าน 20 พี่ก็ไป เดินขายของที่ทะเลค่ะ
หลังๆแม่ก็เริ่มป่วย ผมก็เลยต้องเอาของไปขายกันเองแม่ก็ทำของมาให้ผมเดินขายตามชายทะเล
ขายอะไรครับ
แม่ทำทอดมันไปให้ขายครับแล้วก็ขนมจีบข้าวต้มมัดครับ
ไปไกลไหมครับจากที่บ้านที่พักตอนนั้น
ประมาณ2 โลได้ครับ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตอนประมาณ6 โมงครับถึงประมาณ4
ถึง
ทุ่ม
ตอนแรกพ่อเขาป่วย ก็เสียไปมาก็แม่เขาก็ทำมาหากินเนี่ยยายด้วยช่วยกันดูหลานนี่แหละช่วยกันดูแล มีตังค์มั่งไม่มีตังค์มั่งกู้เขามั่งอะไรเงี้ยก็
อืม
ลงทุนให้ไปขายลูกชิ้น
อืม
แล้วก็ยายก็ ห่อขนมห่อข้าวต้มมัดให้ไปขายเด็กๆไปขาย4 คนนะเขาไปช่วยกันขายเดินขายกันมั่งอะไรมั่งเงี้ยแม่เขาขายลูกชิ้นคนเดียว แล้วขายไปเขาร่างกายเขาไม่แข็งแรงป่วยแบบ เป็นโรคประจำตัวแกก็ความเครียดมั่งอะไรมั่งก็เลยทรุดลง ป่วยไปครั้งหนึ่งหลายวัน2 เดือนได้มั้ง สัก3 เดือน
อืม
จะกลับมาทำงานได้ ทำงานได้ก็ไม่เท่าไหร่แกก็ ป่วยอีกครั้งก็ไปเลย
อืม
ยายก็ต้องดูแล4 คนเนี่ยก็ต้องดูแล
ไม่ใช่แค่ดูแลหลานๆ แต่ยายแจ๋วยังฝืนสังขารที่ไม่แข็งแรงทำงานหารายได้ โดยพักที่บ้านนายจ้าง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเช่าที่หลานเคยอยู่กับแม่
ปีนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
69
69โอ้โหก็ถือว่าอายุมากนะสุขภาพเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ไม่ค่อยดีจ้ะ
อืม
โรคหัวใจแล้วก็กระดูกเสื่อมแล้วสันหลังแล้วก็เข่า
โอ้โหแล้วมัน ทำงานทำการหรือมันเคลื่อนไหวทำงานได้ปกติไหม
ก็ไม่ทำให้ปกติไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้
อืม
ค่ะ
ขาเป็นยังไงครับตอนนี้
ก็ปวดถ้าบางทีเดินไปถ้าจะดังโป๊ะเนี่ยเราก็จะเดินไม่ได้ต้องหยุดก่อนถ้าไม่มีไม้เท้าก็จะล้มเนี่ยก็
อืม
ใช้ไม้เท้า
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกเป็นอะไรนะครับ
ก็ หัวเข่าเนี่ยมันคือว่ามันผุหมดแล้วเขาจะผ่าก็ไม่ได้ผ่าไงจะผ่าก็ดูแลคนป่วยไม่ได้จะขาดรายได้ก็เลยไม่ได้ผ่า
อืม อืม แล้วหลังนะครับ
หลังหมอเขาบอกว่ากระดูกมันเสื่อม
เป็นยังไงบ้างอาการมันเจ็บไหม
มันเจ็บไงเวลาเดินอะไรเงี้ยมันเจ็บมันก็จะปวด
อ๋อ
บางวันมันก็จะเดินไม่ค่อยได้
แต่คุณยายก็ยังมีงานทำทำงานมีรายได้อยู่
เป็นแม่บ้านครับดูแลคนป่วยเนี่ยจ้ะ
ตอนนี้ทำที่นี่มานานแล้วยังครับ
ทำมา11 ปีแล้วจ้ะ
11 ปีหน้าที่ของคุณยายต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็หุงข้าวดูงานบ้านอะไรซักเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยคอยจัดยาให้คนป่วยกิน
แกป่วยเป็นอะไรนะครับ
แกเป็นหลายโรคโรคลมชักแล้วก็แกเป็นจิตเวชด้วยจ้ะ
หลังสูญเสียพ่อแม่ ชีวิตของสี่พี่น้องเหมือนเคว้งคว้าง ไม่รู้อนาคตว่าจะอยู่อย่างไรให้มีรายได้เลี้ยงตัวเอง เพราะยายก็เริ่มจะทำงานไม่ไหว การจะทำมาหาเลี้ยงหลานถึง4 คนจึงเป็นไปไม่ได้ โชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดี ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ฝึกอาชีพให้หะดิสและใบเตย พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับค้าขายเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงน้องๆ
ในวันที่สูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัวที่ให้ชีวิตเรามาก็คือคุณแม่ ความรู้สึกหนูกลัวหรือกังวลเลยไหมลูก
กลัวอยู่ค่ะ กลัวว่าหนูจะไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีเงินใช้จ่าย
แล้วในแง่ของ ความเป็นอยู่ล่ะครับหลังจากที่ขาดแม่ไปชีวิตของพวกเราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างลูก
ช่วงเดือนแรกๆผมก็อยู่บ้านครับยายก็เป็นคน ทำให้กินนะเป็นคนหาของให้กินแล้วพอ ผ่านได้เดือนหนึ่งครับ ก็มีคน เป็นเจ้าของที่นี่นะครับเขาให้น้องสาวเขามาสอนสูตรขายโรตีเขาให้สูตรแล้วก็สอนวิธีทำโรตีแล้วก็ให้รถเข็นแล้วก็ลงทุนให้เลยครับ
เท่ากับว่ามีจุดเปลี่ยนชีวิตหลังจากที่คุณแม่เสียมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามารู้จักกับหะดิสได้ไงลูก
ผมรู้จักเขาตั้งแต่แม่ยังไม่เสียแม่พามาเรียน แล้วก็มาเรียนที่นี่
เขาคือชื่ออะไรนะครับ
เขาชื่อดร.มาโนช อารี
ยากไหมครับสำหรับเด็กที่แบบอายุ 14-15 ต้องมาหัดทำโรตี
ยากนิดหนึ่ง
ต้องทำอะไรบ้างครับ
ฝึกตีแล้วก็ฝึกผสมแป้ง
ตอนนั้นมาฝึกกับใครครับ
ฝึกกับน้องสาวครับแล้วก็เพื่อนๆที่เป็น ลูกเขาครับ
พอทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกครับ
นานไหมครับกว่าจะขายได้
ก็พอฝึกได้2 วันครับแล้วก็อาทิตย์ต่อมาก็ขายแล้ว
ไปขายที่ไหนครับ
ขายที่ ข้างหน้าครัวมุสลิมครับ
หน้าร้านอาหารตรงนี้จะเป็นครัวมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เขามาเช่าอยู่
แล้วเราต้องเสียค่าเช่าที่ไม่ลูกขายของ
ผมไม่ต้องเสีย
ผู้ใหญ่ใจดีให้พื้นที่ในการขายของเราด้วย ให้อาชีพเราด้วยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศขายวันแรก
ตื่นเต้นครับ
รายได้วันแรกขายได้เท่าไหร่จำได้ไหม
ขายได้ 1,115 บาท
แผ่นเท่าไหร่เนี่ยตกลง
ขายได้แผ่นละ15 บาท
แผ่นละ15มันก็ขายได้วันละเป็นร้อยแผ่นเลยเหรอนานไหมลูกกว่าจะทำได้ทั้งวันน่ะกี่ชั่วโมงครับ
ก็ผมเปิดร้านตอนประมาณ5 โมงครับวันแรกผมจำไม่ได้ขายน่าจะขายถึงประมาณ3 ทุ่ม
แสดงว่าทำไม่หยุดเลยสิ
จำได้ครับไม่ได้นั่งนะต้องยืนตีเรื่อยๆเลย
โอ้โหพอได้เงินมารู้สึกยังไง
ดีใจอ่ะ
แล้วเงินที่ได้เราไปทำอะไรครับตอนนั้น
ก็เอาไปให้ยายเอาไปเก็บไว้
โรตีเขาอร่อยลูกค้าติดเยอะงั้นลูกค้าจะมาถามหรือโทรมาหาป้าบ่อยว่า ร้านโรตีเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คอยกันอะไรแบบนี้โรตีเขาอร่อยจริง
คิดว่าพฤติกรรมของเด็กสองคนนี้เป็นแบบอย่างให้กับสังคมในแง่ไหนบ้างครับ
สำหรับป้านะเขาก็เป็นตัวอย่าง เด็กที่มีความรับผิดชอบกตัญญูดูแล ยายเขาที่แก่มากที่จะต้องอยู่คู่ไปด้วยกันกับเขา แล้วก็ เรื่องการศึกษาเด็กวัยอย่างเงี้ย ทั่วไปบางคนก็ไม่เรียนแล้วนะ พูดถึงนะม.3 ก็เลิกเรียนแล้ว สภาพของเขาอ่ะก็ ยากไร้แต่เขาก็ยังต้องเรียน เขาก็รู้ไงอนาคตถ้าไม่เรียนแล้วจะเป็นยังไงต่อไปในเมื่อเขาไม่มีเสาหลักไม่มีใครแล้วเขาก็ต้องสู้ทุกอย่างแหละ ทั้งด้านการ รับผิดชอบค้าขายเพื่ออยู่รอด การศึกษาเพื่อตัวเองในอนาคต
ทำงานด้วยเรียนไปด้วย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็สู้ค่ะ
บริหารเวลายังไงบ้างลองเล่าให้ลุงฟังในช่วงที่เปิดเทอมครับเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ช่วงเปิดเทอมตื่นเช้ามาหนูไปเรียนตอนเย็นกลับมาก็ไปขายของค่ะและถ้าสมมติว่าแป้งหมดก็ต้องทำแป้งคืนนั้นเลยเสาร์อาทิตย์หนูจะไปเรียนหนังสือแขกค่ะแล้วครึ่งวันแล้วก็อีกครึ่งวันก็จะกลับมาทำแป้งเอาไว้ขายตอนเย็นค่ะแล้ว ถ้าสมมติว่าแป้งหมดก็ทำตอนกลางคืนก่อนไปเรียน1วัน
การต้องเรียนด้วยทำงานด้วยจนถึงมืดค่ำ กว่าจะได้พักผ่อนก็ดึกดื่น แม้เหนื่อยและนอนไม่พอแต่ฮาดิสและใบเตยไม่เคยถอดใจ เพราะสิ่งที่ทำเพื่อแลกกับรายได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวท่ามกลางความยากลำบากในการเป็นเสาหลักหารายได้เพื่อดูแลน้องๆในที่สุดได้มีผู้ใจบุญยื่นมือช่วยเหลืออีกครั้งโดยพร้อมรับสี่พี่น้องไปอุปการะและส่งเสียให้เรียน แต่ฮาดิสและใบเตยตัดสินใจขออยู่ดูแลยาย
ตอนแรกก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้ไป ไม่อยากให้แยกกัน ก็เลยต้องให้เขาไปดูแลกลัวเขาจะลำบากภายหน้า
ตอนแรกเขามาบอกไหมครับว่าเขาจะเข้ามาดูแลยังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าจะไปส่งเรียนให้สูงๆจะได้มี อนาคต
ตอนแรกเขาจะเอาไป4 คนเลยใช่ไหมครับ
เขาเอาหมดเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเหลืออยู่2 คนครับ
2 คนก็ห่วงยาย
ยอม อยู่กับยายเพื่อจะดูแลยายใช่ไหมครับวันนั้นยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
สงสารหลาน ก็ดีใจว่าหลานรักยาย
ในวันที่น้อง ต้องไปอยู่กับ คนอื่น รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจค่ะไม่อยากให้น้องไป เพราะว่าน้องก็เป็นคนขยันค่ะช่วยยายทำงานบ้านได้เยอะ แต่ว่าพอน้องไป พอรู้ว่าน้องไปดีอยู่ดีก็ดีใจกับน้อง
ในวันที่ผู้ใหญ่มาชวนรับไปดูแลเนี่ยเขามาบอกไหมครับว่าเขาจะชวนใครไปอยู่ด้วยบ้างครับ
ไปหมดเลยค่ะ4 คนแต่ว่าพวกหนู2 คนเลือกที่จะไม่ไปอยู่กับ
เหตุผลบอกเขาว่าไงลูก
หนูอยากอยู่กับยายค่ะแล้วก็หาเงิน เพื่อเลี้ยงยายค่ะ ก็เลยไม่อยากไป
พูดง่ายๆว่าคือ จริงๆหนูไม่ต้องทำงานก็ได้ใช่ไหมในวันที่แม่เสียไปมีผู้ใหญ่เข้ามารับไปอุปการะใช่ไหมลูก
ค่ะ
มีเรียนมีที่อยู่มีที่กินหมดเลยหนูกลับปฏิเสธหนูเลือกที่จะทำงานอยู่กับยายเหรอลูกโอ้ สุดยอด เราอยู่กับน้องมาตั้งนานแล้วต้องแยกกัน วันนั้นเป็นยังไงบ้างที่ต้องแบบ แยกกันอยู่อย่างเงี้ย
ก็เสียใจนิดหนึ่ง
แล้วมีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้องไหมครับ
ไม่ได้ไปเยี่ยมครับโทรคุยครับดร.มาโนชกับภรรยาเขาไปเยี่ยมครับ เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู ได้วิดีโอคอลกันเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีนาก็ติดเพื่อนนะเล่นกับเพื่อนมาตองที่นู่นก็มาตองก็ติดที่นู่น
ขณะที่น้องสาวสองคนไปมีชีวิตใหม่ที่สบายขึ้นกับผู้ใหญ่ใจบุญที่รับอุปการะ แต่หะดิสและใบเตยกลับเลือกที่จะอยู่สู้กับความลำบากเพื่อดูแลยายในวัยชราที่สังขารเริ่มอ่อนล้าทำงานจะไม่ไหว จนต้องตัดสินใจออกจากงานดูแลผู้ป่วย
ต้องดูแลใกล้ชิด
จ้าต้อง
การดูแลเขานี่ต้องพาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ด้วย
จ้ากระจุงเขาเข้าห้องน้ำเขาก็เดินไม่ค่อยได้แต่ยายก็ไม่ค่อยไหวแล้วเงี้ยถึงได้อยากจะออกจ้ะ
ตอนนี้ตั้งใจอยากจะลาออกแล้วใช่ไหมกลัวจะเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
จ้ะป่วยจะล้มทั้งคู่แล้วเราก็จะป่วยหนักขึ้นไปอีกนะเกิดเป็นติดเตียงอะไรเราก็จะหลานก็ไม่รู้จะทำไงอยู่กัน
เขาจะออกมาแล้วแต่ว่าเจ้านายเขายังไม่ให้ออกเขายังหาคนไม่ได้พอมาครั้งนี้ เขาให้ออก เพราะว่าเขาจะเอาไปดูเองก็คือให้ออกเดือนพฤษภาแล้วยายหนูอยากออกพอดีด้วย
คือสุขภาพคุณยายไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้ววางแผนสำหรับอนาคตยังไงลูกเพราะทุกวันนี้หนูอยู่ที่ไหนนะ
บ้านของเจ้านายของยายเขาให้อยู่
แล้วบ้านเช่ายังอยู่ปะ
ยังอยู่มันมีของอยู่
ก็คือว่าบ้านเช่านี่เช่ามาโดยตลอดแหละแต่พอคุณแม่เสียก็ย้ายมาอยู่คุณยายที่บ้านเจ้านายใช่ไหมลูก
ถ้ายายออกจากงานแล้วก็จะกลับไปอยู่บ้านเช่า
ตอนนี้เรามองอนาคตอันใกล้ที่หลังจากจะออกงานนี่ยังไงครับเพราะรายได้คงต้องหมดไปใช่ไหม คุณยายคิดว่า ความเป็นอยู่จะเป็นยังไงครับ
ก็คงต้องลำบากหลานจะทำดินทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยจ้ะ หลานก็ยังตัวน้อยต้องไปโรงเรียนไกลตอนนี้กลับมากลัวจะมาถึงก็ จะเย็นจะค่ำก็จะทำแป้งก็จะอะไรจะได้ไปขาย6 โมงทุ่มอะไรเงี้ย จะทันกินหรือเปล่าไม่รู้เลย
เขาบอกถึงอนาคตไหมครับว่าคุณยายไม่ได้ทำงานแล้วจะอยู่กันยังไงเด็กสองคนพูดไหมครับว่าจะเอายังไงชีวิตหลังจากนี้
เขาก็บอกว่าไม่ให้ยายทำบอกไม่ให้ยายทำเดี๋ยวเขาทำเลี้ยงเองดูแลได้อยากได้บ้านอยากได้มีที่อยู่ ก็พูดเรื่อยมาบอกโอ๊ย เรายังไม่มีเงินถึงขนาดนั้นไปห้างทำอะไรได้นะลูกก็ยังไม่ได้เรียนจบ ก็ยังคุยกันว่างั้น ยังรับจ้างอะไรได้อยากให้อยู่สบาย ให้ยายสบายตรงนั้น
เห็นหลานวัยแค่พูดอย่างนี้แล้วรู้สึกไง
แต่ยายก็ดีใจปลื้ม แต่ก็สงสารหลาน
แม้ต้องเรียนด้วยทำงานด้วย แต่หะดิสและใบเตยก็มีผลการเรียนที่ดีมาก แต่หากถามถึงเป้าหมายในอนาคต น้องไม่กล้าหวังจะเรียนสูงได้แค่ไหน เพราะอยากทำงานหารายได้เพื่อซื้อบ้านให้ยายอยู่มากกว่า
แล้วผลการเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเทอมก่อนดีกว่า
เกรดเท่าไหร่ลูก
3.9 3.89
นี่มันดีเยี่ยมเลยนะลูก แล้วหะดิสเรียนได้เกรดเท่าไหร่
3.39
หะดิสก็ 3.9 เลยเหรอโหทั้งทำงานด้วยเรียนด้วยนี่สองคนแล้วมีเวลาทบทวนหนังสือทำการบ้านเหรอลูก
การบ้านไม่ค่อยมีค่ะช่วงมัธยม
พูดถึงอนาคตการเรียนบ้าง มีเป้าหมายไหมลูกว่าอยากเรียนสูงถึงระดับไหน
ยังไม่มีค่ะหนูยังไม่รู้ว่าหนูจะได้เรียนถึงไหนค่ะเพราะว่าหนูจะ ตั้งใจขายของแล้วก็ซื้อบ้านให้ยายอยู่มากกว่าหนูคิด แค่ช่วงนี้ก่อนแต่ว่า อนาคตหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่าหนูจะเรียนถึง ไหม
เป้าหมายแรกที่อยากทำก็คือมีบ้านให้ยายก่อนใช่ไหมลูก
ค่ะ
แสดงว่าหนูก็ต้องรักและห่วงยายมาก บอกได้ไหมว่าความรักของหนูมีต่อยายมากแค่ไหนลูก
รักเหมือนแม่ค่ะรักเท่าแม่เลยเหมือนแม่คนหนึ่งเพราะว่าเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
ถ้าหนูแข็งแรงพอหนูอยากจะตอบแทนหรืออยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
อยากจะบอกว่าอยู่กับหนูไปนานๆแล้วหนูก็รักยายมากๆ
ถ้าหนูหาเงินได้หนูอยากทำอะไร
อยากสร้างบ้านให้ยายอยู่ก่อนค่ะอันดับแรกคือไม่อยากให้ยายอยู่บ้านเช่าไม่อยากให้ยายทำงานแล้วอยากให้ยายอยู่เฉยๆแบบอยู่สบาย
สำหรับเด็กวัยรุ่นที่กำลังเติบโตแต่ต้องรับผิดชอบในการเป็นเสาหลักหารายได้เลี้ยงครอบครัวการที่ต้องมาทำงานเนี่ยหะดิษว่าคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่เราทำที่เราแลกไป
คุ้มค่า
หะดิษได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ได้เงินมาช่วยยาย
ความรู้สึกที่เราทำได้เรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้
บางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวที่สมบูรณ์พ่อแม่ดูแลไม่ต้องทำงานสำหรับหนูต้องต่อสู้ต้องทำงานหนูคิดว่าหนูได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
เรียนรู้ถึงความยากลำบากของ การหาเงินค่ะหาเงินมันยากค่ะคือเราไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเด็กคนอื่นเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องไม่ใช่แบบอยากจะเล่นตอนไหนก็เล่นอยากจะทำอะไรตอนไหนก็ทำอย่างเงี้ยไม่ค่ะหนูต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง
ชีวิตหนู13 14แต่ต้องมาเรียนรู้กับความรับผิดชอบในการหารายได้เลี้ยงครอบครัวหนูคิดว่าเราได้ประสบการณ์ชีวิตหรือได้รับอะไรกลับมาที่เป็นประโยชน์กับตัวเองบ้างครับ
ได้อาชีพค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้
ที่ได้เรียนรู้คือเรียนรู้อะไรครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับการทำค่ะแล้วก็เราจะมีอาชีพไว้ใช้ถ้าสมมติว่าวันไหนเราตกงานหรือว่าไม่มีรายได้แล้วก็มาขายได้ก็คือเรายังเคยทำ
ถ้าย้อนกลับไป ในวันที่สูญเสียคุณแม่ แล้วถ้าเกิดวันนั้นไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเลย ฮาดิสคิดว่าสถานการณ์วันนั้นจะเป็นยังไงครับ
ลำบากครับลำบากมากครับ
เราจะได้เรียนหนังสือไหมหรือจะได้ทำงานอะไรไหม
อาจจะได้เรียนครับแต่อาจจะได้ไปโรงเรียนไม่ทุกวันอาจจะต้องหยุดบ่อยๆ
ถ้าในวันที่ไม่มี ดร.มาโนชมาช่วยเรื่องอาชีพ คิดว่าจะทำงานขายของอะไรครับตอนนั้น
ไม่คิดไม่ออกครับอาจจะไม่ให้ทำอะไรเลย
เรายังไม่รู้แต่คือว่าลำบากแน่ๆใช่ไหมมันเห็นชัดๆเลยคือว่าต้องลำบากแน่ๆ
ครับ
ฮาดิสอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ขอบคุณเขามากๆครับที่คอยช่วยเหลือทุกอย่างครับให้สูตรโรตีแล้วก็ ให้รถขายโรตีครับให้พื้นที่ขายโรตี ขอบคุณมากครับ
อยากจะบอกว่าขอบคุณมากค่ะที่ ดูแลพวกหนูมาตลอดก็คือดร.มาโนช อารีตั้งแต่แม่หนูยังอยู่เลยค่ะจนถึงตอนนี้
หนูอยากจะตอบแทนเขายังไงครับกับสิ่งที่เขาปรารถนาดีกับเราสิ่งที่เราทำได้คือ
เป็นเด็กดีค่ะแล้วก็อนาคตถ้าหนูมีเงินพอหรือว่ามีการงานที่มั่นคงก็อยากจะตอบแทนเขา ก็คือดูแลเขาเหมือนที่เขาดูแลหนู
อนาคตถ้าเกิดฮาดิส เริ่มเติบโต สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ฮาดิสอยากจะตอบแทนที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ฮาดิสยังไงครับ
ตอนแรกผมก็จะตั้งใจขายโรตีครับแล้วก็ดูแลน้องๆครับเสร็จแล้วผมก็ ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ผมก็จะช่วยครับผมมีพระคุณ และถ้ามีคนที่ลำบากกว่าผมถ้าผมแข็งแรงพอผมก็จะช่วย
ฮาดิสมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อหรือว่ากำลังสิ้นหวังในชีวิตไหมครับ
อดทนสู้ต่อไปครับอนาคตอาจจะดีขึ้นก็ได้
การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ และการได้รับโอกาสก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของผู้รับได้ เช่นเดียวกับน้องฮาดิสและใบเตย ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดี ทำให้พี่น้องคู่นี้ได้มีอาชีพและรายได้ไว้เลี้ยงยายและดูแลตนเอง ไม่ว่าชีวิตหลังจากนี้จะต้องเหนื่อยหนักจากการเรียนด้วยและทำงานไปด้วยมากแค่ไหน สองพี่น้องพร้อมสู้เพื่อยายที่พวกเขารักและอยากให้ยายสบาย อยากให้ยายมีบ้านอยู่ หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมความรักความกตัญญูของน้องฮาดิสและใบเตย ที่ไม่เพียงมีต่อคุณพ่อคุณแม่เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ แต่ยังกตัญญูสู้เพื่อยายที่อยู่ในวัยชรา ด้วยการเป็นเสาหลักทำงานหารายได้ และไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบาก ขอให้น้องทั้งสองประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านอาชีพและการศึกษา และขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นกำลังใจให้หลานไปนานๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือ หรือสนับสนุนทุนการศึกษาให้น้องฮาดิสและใบเตย สามารถโอนไปได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี เด็กชายสุเทพ สวัสดี เลขที่บัญชี 197 8649 064 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News 1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม